สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดคลิป ในหัวข้อเรื่องจินตนิยาย EPศูนย์แปด หลอนสี่ ต่อนะครับ หลอนตอนที่สี่ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด หัวข้อย่อยการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ยี่สิบเจ็ด ข้าพเจ้า นั่งกินนอนกินอยู่ที่เซฟเฮาส์อันบรมสุข ได้ประมาณ ห้าหก วัน ตั้งใจจะกินแล้วก็นอนสัก เจ็ดแปด วัน เพราะว่าโดยปกติ ข้าพเจ้าเป็นคนขี้เกียจ อย่างสุดๆอยู่แล้ว ใครเขาว่างานหนักไม่เคยฆ่าคน แต่มันจะฆ่าข้าพเจ้าเนี่ยแหละ เช้าวันต่อมาเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า แมวลายและหมาจอย หมาจอยนี่เป็นหมาที่แก่ที่สุดของเซฟเฮาส์ ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน นะครับ อาจจะเนื่องจากว่าเห็นหน้าข้าพเจ้าแล้วดีใจขึ้นมา ก็เลยไม่อยากจะอยู่ต่อ นะครับ เพราะแก่แล้ว เห็นหน้าหลานๆก็ เอ๊ะ เห็นหน้าข้าพเจ้านะ ก็เลยดีใจมาก คิดว่าหมดห่วงแล้วก็เลยอาจจะ ตัดสินใจตายไปซะเลยก็ได้ นับเป็นความนับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าพเจ้า รองลงมาจากการจากไปของพ่อแม่ ซึ่งท่านทั้งสองได้เสียชีวิตด้วยอาการผิดหวังจากการรอโลกแตกในเวลาใกล้ๆกัน ข้าพเจ้าสารภาพอย่างไม่ละอาย ไว้ณที่นี้เลยว่า ข้าพเจ้าต้องหลบเข้าไปในห้องส่วนตัว ไปแอบร้องไห้เสียใจฮือๆจนตาบวมไปราวๆสองสามวัน ก็พอทำใจได้ พอหยุดเสียใจได้แล้วนะ ปรากฏว่าน้ำหนักของข้าพเจ้าลดลงจากเดิม สิบ กิโลกรัม หุ่นดีขึ้นเยอะเลย และมันคงจะยากในการที่จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นในช่วงนี้ เพราะว่าที่เซฟเฮาส์ ไม่ได้มีอาหารให้เลือกกินแบบแต่ก่อน เมนูหลักของเซฟเฮาส์ที่นี่คือปลากระป๋อง มาม่า ยำยำ ไวไว โจ๊กครับ ขนอโจ๊กครับ ปลาเค็ม ผักกาดดอง น้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาปลาย่าง น้ำพริกนรก เต้าหู้ยี้กะปิ ส่วนไข่ไก่ ไข่เป็ด ก็พอหาซื้อได้ในตลาด ในละแวกบ้าน แต่มันตกใบละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเชียวนะ ต้องซื้อมาแล้วก็ทำไข่เจียว คลุกข้าวกินกับหมาที่เหลือกันสามตัว ก็คนก็กินหมาก็กินแบ่งกันกิน ทำให้เกิดความรู้สึกผูกพันต่อกัน วันนี้ข้าพเจ้าต้อง เอ่อ ทำการขุดหลุมฝังหมาจอยและแมวลาย ก็เหนื่อยมาก ขุดหลุมเสร็จก็ กะว่าจะไปร้องไห้ต่อในห้องสักนิดหนึ่ง แต่พลันเกิดความคิดขึ้นมาได้ว่า เอาเวลาที่จะต้องไปร้องไห้ ไปศึกษามรดกของพ่อแม่ที่เซฟเฮาส์ดูดีกว่าว่า ท่านได้ทิ้งอะไรไว้ให้ข้าพเจ้าผู้เป็นลูกบ้างเพราะตั้งแต่มานี้ยังไม่ได้ทำการสำรวจ มรดกเลยนะครับมรดกโลกแตกว่ามันมีอะไรบ้าง ยี่สิบแปด ข้าพเจ้าหันไปมองที่ข้างฝา ซึ่งมีรูปถ่ายของพ่อแม่ขนาดใหญ่ติดอยู่ข้างฝา พลันก็เกิดอาการหลอนขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ข้าพเจ้ามองเห็น ใบหน้าแม่ท่านยิ้มให้ ส่วนใบหน้าพ่อนั้น แลบลิ้นและยักคิ้วล้อเลียนข้าพเจ้า ทำให้ผงะสตันไปประมาณ สองสาม วินาที เฮ้ย นี่มันกลางวันแสกๆเลยนะเนี่ย พ่อกับแม่เฮี้ยนกันขนาดนี้เลยเหรอ แล้วลูกจะอยู่ได้อย่างไรถ้าพ่อแม่เฮี้ยนขนาดนี้ อยู่มาตั้งหลายวันแล้วนะเพิ่งมาเฮี้ยนเนี่ยนะ ข้าพเจ้ารวบรวมความกล้าพูดกับรูปถ่ายพ่อแม่ว่าอย่าทักทายลูกแบบนี้สิหัวใจจะวาย พลัน ก็มีกระแสลม เย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านร่างของข้าพเจ้า ภายในห้องโถงใหญ่ซึ่งมีรูปของพ่อแม่ติดอยู่ข้างฝา พร้อมกับได้กลิ่นหอมแปลกๆของดอกไม้บางชนิด ซึ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นดอกอะไร เพราะปกติแล้วเนี่ยข้าพเจ้าจะตอบได้มันเป็นกลิ่นของดอกอะไรเพราะที่เซฟเฮาส์มีไม่กี่พันไม้ ที่เซฟเฮาส์ก็ยังมีดอกปีบดอกแก้วดอกพุดอินทวา แต่นี่มันไม่ใช่มันหอมมากกว่านี้ ข้าพเจ้าสงบใจอยู่พักใหญ่ หวังให้พ่อแม่เป็นที่พึ่งให้ตนเองเอาชีวิตรอด หลังจากนั้นเวลาประมาณ บ่ายสามโมงเย็นข้าพเจ้าจึงลงมือสำรวจอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ทางไฟฟ้าและจักรกลที่เซฟเฮาส์ ว่ามันมีอะไรบ้างเพราะตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ได้สำรวจอะไรเลยมันก็นอนนอนกินกินกันนอนลูกเดียวเพราะมันเหนื่อย แต่การหลบหนีมาจากกทมมาอยู่ที่เซฟเฮาส์ เอาเริ่มจากภายในบ้านก่อน ภายในบ้านเนี่ยเครื่องข้าวของเครื่องใช้ในบ้านก็ยังเป็นปกติอยู่ครบเครื่องครัวโอเค นะครับโอเคระบบน้ำประปาโอเคระบบน้ำดื่มโอเค ต่อไปก็ยังไปยังโรงงานขนาดเล็กซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวอาคารหลัก ใช้เป็นสุสานเครื่องจักรเก่า ซึ่งข้าพเจ้าเรียกมันว่าป่าช้าเหล็กโลกแตก บรรยากาศมันจะค่อนข้างจะทึมๆเวลาจะเปิดประตูเข้าไปเนี่ยต้องพาหมาเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งจิ้งเหลนกิ้งก่า ตุ๊กแกแล้วก็งูอาศัยอยู่ในป่าช้าเหล็กเครื่องจักรเก่า นะเครื่องจักรเก่าก็ประกอบด้วยซากเครื่องจักรอุปกรณ์ไฟฟ้าเก่าๆที่ตายแล้ว รอผู้มีบุญญาธิการมาฟื้นสภาพในวันโลกแตก ซึ่งข้าพเจ้าก็คิดว่าคงไม่มีผู้มีบุญคนไหนหรอกอยากได้มันหรอก จะมีแต่ผู้มีกรรมเท่านั้นล่ะอย่างข้าพเจ้าที่จะต้องอยู่กับมัน ยี่สิบเก้า วันต่อมายังไม่หายโศกเศร้าดีนัก กับการจากไป ของแมวลายแล้วก็หมาจอย ก็มีประกาศมาจากผู้ใหญ่บ้านว่า จะทำการการไฟฟ้าจะทำการลดการจ่ายกระแสไฟฟ้า ลงจากตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลาราชการ คือ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ น.เพราะว่าลูกค้าส่วนมากเบี้ยวค่าไฟฟ้าไม่จ่ายค่าไฟฟ้า รัฐบาลไม่อาจทนรับภาระขาดทุนได้ ทำไมจึงช่างเป็นข่าวดีเช่นนี้นะข้าพเจ้ารำพึง พร้อมเดินขึ้นไปบนชั้นสองของเซฟเฮาส์ มองไปที่ โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งถูกทิ้งร้างไว้ไม่ได้ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว หลังจากที่พ่อแม่สิ้นชีวิตไป เชื่อหรืออยู่ก็แค่ต้องการฟื้นฟูสภาพ ต้องการแบตเตอรี่แบงค์ขนาด สองร้อย แอมป์อาวร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ก็คงพอจะเอาตัวรอดเรื่องพลังงานไฟฟ้าไปได้ ก็ไปลองค้นดูในป่าช้าเหล็กโลกแตกดู พบว่ามีลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่แบงค์ สองร้อย แอมป์ ยี่สิบสี่ โวลต์ อยู่จริงๆ แต่ว่าอยู่ในสภาพที่ต้องกระตุ้นการใช้งาน เพราะไม่ได้ผ่านการใช้งานมายาวนาน จึงได้ทำการประกอบนำมาใช้งานใหม่ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ก็สามารถชาร์จ ไฟเต็ม ทำให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์ขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าไปได้ ก็น่าจะยืดอายุของข้าพเจ้าไปได้ประมาณสัก สองสาม ปี ข้าพเจ้าคิดอย่างนั้นนะ เพียงแต่ต้องระวังเรื่องการใช้งาน อย่าให้เป็นที่ประเจิดประเจ้อ แปลกตาคนในละแวกนั้น คือเวลาทางการไฟฟ้าปิดไฟแล้วก็ปิดไฟตามเขา เวลาเขาเปิดไฟแล้วก็เปิดไฟตามเขา กลางคืนก็ปล่อยให้มืด ไปใช้ไฟฉายแทน ไฟฉายแบบถ่านชาร์จได้แทนก็ได้ เพราะว่าเรามีไฟฟ้าชาร์จ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วให้ชาร์จได้ สามสิบ ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือน หรือประมาณสิบ สามสิบ วัน ข้าพเจ้าได้ทำการสำรวจอาหารคงเหลือว่ามีอะไรเหลือได้บ้าง พอที่ทั้งหมาทั้งคนจะกินได้ ก็พบว่าพอจะอยู่ได้อีก สามสิบ วัน แต่นอกนี้ตายแน่ ถ้ามันไม่มีอะไรที่ดีขึ้น ส่วนแก๊สหุงต้มก็ใกล้หมดแล้ว คงยากมากที่จะหามาเพิ่มเติมได้ เพราะว่าราคาแก๊ส มันขนาดถัง สิบห้า กิโลมันตกถังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายได้ก็ไม่มี ทำอย่างไรดี อยากรู้คำตอบ ก็กดไลค์ให้ข้าพเจ้าหน่อย อย่าให้ข้าพเจ้ารู้สึกหลอน เหมือนอยู่คนเดียวในภาวะโลกแตก <laughs> สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่เนาะ